เนี่ย
เพิ่นมาจากอนิจจา
อ๋อ ทำบุญ
ก๋วยจั๊บบ้านสวนนะคะ อยู่หน้าปากซอย
โอ้ย น่าทานจริงๆ เลย ไม่ต้องเอาเยอะมากหรอกค่ะ คน
อาตองอยู่บ่
ฮะ
อาตองอยู่บ่
ใช่ ใช่ โอ้โห สวยมากเลยคุณผู้ชม ที่ทำนะ โรงทาน เหมือนโรงทานทำบุญหาพ่อแม่เนาะ
ใช่
ค่ะ ใช่ ใช่ เอาไปให้
อาตองด้วย
เจ้าหน้าที่ที่แบบทำงาน
ป้าปรุงไหมคะ
ไม่ปรุง
เครื่องปรุง
ถ้างั้นจะเอาแต่ช้อน
เอาให้ลุงอันนึงก็ได้
ดูก่อนได้นะคะ
ลุงกิติศักดิ์อ่ะ
เออใช่ใช่
ใช่
โอเค
อืม
เนาะ
ค่ะ ลุงไม่ปรุงไม่ต้องปรุง ค่ะ
เออขอใส่ถุงหูหิ้วได้ไหมคะถุงหมายถึงว่าใส่ถุง
ลองดูจ้ะ
หยิบไปเลยค่ะ
สาธุนะคะ ขอให้ได้บุญรับบุญกุศล สุขภาพแข็งแรง น้ำทาน ก๋วยจั๊บที่ว่าก๋วยจั๊บเฉยๆใช่ไหมชื่อของเขาอ่ะ
ฮะ
ก๋วยจั๊บเส้นใหญ่เส้นใหญ่ค่ะวันนี้
อ๋อก๋วยจั๊บเส้นใหญ่
วันนี้เอาเส้นใหญ่มาค่ะไม่ได้เอาเส้นเล็ก
ค่ะ
เอาโลดจ้าเอาโลด
คุณผู้ชม ก๋วยจั๊บหม้อใหญ่เส้นใหญ่สำหรับ
เอาไปทั้งคนนะคะ
เนี่ยทำทานเนาะแล้วเนาะมาทำบุญหา บรรพบุรุษพ่อแม่ ก็ทำน้ำก๋วยจั๊บ แจก ฟรี นี่ใส่ปรุงใส่กล่องไปเลย อ๋อข้างในก็จะข้างล่างก็จะมีกระดูก
มีกระดูกหมูหมูเด้งหมู
หมูเด้ง
โยเลือด
ค่ะ เวลาปรุงก็ใส่เนาะ
มีพริกผัดพริกเผาค่ะ
เอาพริกผักพริกผัด
เดี๋ยวป้าถืออันนึงนะคะ
กระดูกหมู
จ้ะจ้ะ โอเคขอบคุณมากนะคะ
ป้าช้อนใส่ยังเนี่ยเอาใส่แล้วค่ะ
ได้ช้อนแล้วใช่ไหม
ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณมากนะคะค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ